รอตั้งนานแล้วครับ
อ๋อ ไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหมตอนนี้ตลาด
มันไม่น่าเชื่อตลาดมันแข็งแกร่งมากเลยนะ
เอาเหรอพี่จะเอาเท่าไหร่
ก็มันลบห้าสองจุดแบบมากที่สุดในโลกอ่ะ
อ๋อมากที่สุดในโลก
<laughs> ในโลกเลยมันเล่นอะไรกัน
โอ้ย
มันเล่นสามรุมหนึ่งอ่ะใช่ไหม
สามเขาบอกว่า
เมื่อเช้าเราก็บอกว่ายังไงก็หลุดพันสี่ร้อยพันสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม แล้วก็เมื่อเช้าเราให้แนวรับไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
เรา คือลูกน้องรับมาที่หนึ่งสามหนึ่งสี่เจ็ดสี่นะฮะ
ค่ะ
ผมตัดทิ้งอ่ะผมให้ที่หนึ่งสี่ห้าสองเลยนะ
<laughs>
แล้วผมก็ให้หนึ่งสี่สองเก้าไว้ตัวตัวรองตัวใช่ไหม
โอ้ยตาย
ปรากฏว่ามันหลุดหนึ่งสี่ห้าสองไอ้จุดขายทำแซฟต่อเลยอ่ะ
โอ้ยตายละ
โอ้มันเล่นแรงมาก
ได้ตังค์อีกเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ช้อนกลับมาใช่ไหมพวกแซบทั้งหลาย
เออ ยังโหมันแซฟมัน
อ๋อ แซบจ้าวันนี้ได้ตั้งโหรอยเหาะเลย
ยังเอางี้พรุ่งนี้มัน rebound ไปอ่ะนะ
ค่ะ
อย่าไปไล่ซื้อแล้วกัน
แซบแซบอย่าพึ่งนะ
อ่าใครจะรอแซฟพรุ่งนี้ rebound ให้ให้แซฟสักที่หนึ่งสี่ห้าสองแล้ว rebound จากนั้นแหละ
อืม
มันเป็นลงแล้วล่ะเกิดผมสรุปงี้นะครับคือหุ้นเนี่ยก็ขึ้นมาปิดในไกล
ค่ะ ค่ะ
ของรูปแบบกลับตัวที่หนึ่งหนึ่งสี่เก้าสี่นะฮะ รูปแบบกลับตัวลงของมันเนี่ยก่อนที่มันลงไปที่ที่พันห้าร้อยยี่สิบที่มันขึ้นไปรอบก่อนนะครับแล้วมันมาหลุดในไกลนะครับ ตรง head and shoulder ของมันเนี่ยมันลากขึ้นมาแนวต้านได้หนึ่งสี่เก้าสี่แล้วมันชนละชนแล้วคือจบนะฮะอันนี้อยู่ใน Morning Brief ตอนเช้านะครับไปดูในกราฟจะเข้าใจนะครับ แล้วก็แท่งเทียนเมื่อวันศุกร์มันเป็น short day คือมันลังเลว่าจะปรับฐานไหมนะฮะ อันนี้มันไม่ลังเลแล้วมันมันมันโชว์จริงแล้วพอ doji แล้วมันลงเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันลงละคราวนี้การลงลักษณะนี้มันมาปิด gap gap ที่เปิดไว้วันนั้นที่ volume มากๆจำได้ไหมคุณมอด ไอ้เจ็ดแปดหมื่นล้านเนี่ย
ค่ะ ห้าสิบจุด
เออไอ้ที่แล้วมันสำคัญที่ volume มันเยอะไง
ค่ะ
volume เยอะเนี่ยเขาเรียก breakaway gap มันบอกว่า gap นี้ห้ามปิดถ้าปิดเป็น exhaustion gap
ค่ะ
ก็คือแสดงว่าไอ้การขึ้นมารอบนี้จาก พันสองร้อยหกสิบ มาถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะมันจบรอบการขึ้นแล้วล่ะ อันนี้ถ้าใครเล่นรอบมันก็ต้องขายใช่ไหมครับ พอเราเล่นรอบเนี่ยเราก็ต้องขายก่อนนะฮะ เราไม่ได้เก็งกำไรเราเล่นรอบมาไม่ว่าเราจะถือหุ้นอะไรมาเนี่ยมันจบรอบแล้ว เราก็คาดว่าหุ้นจะลงจากตรงนี้ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์
เพราะนั้นเมื่อเช้าเราก็ให้ขายทุกตัวเลยนะที่เป็นชาร์ตสีเหลืองนะฮะไม่มีหุ้นซื้อเลยครับมีขายตลอดนะฮะคราวนี้เรา
ค่ะ อืม
เราก็ต้องบอกเอ้าทำไมวันศุกร์ให้ซื้อทำไมวันนี้ก็ short เลย
อืมอืม อืมอืม
short แล้วเลยเดี๋ยวลงไปซื้อข้างล่างนะครับ
อืม ต้องตัดใจใช่ไหมฮะ
ตัดใจ short คือเราต้องทำหัดทำให้เป็นนะฮะ short ในเกมบอร์ดแล้วก็ลงไปซื้อนะครับเดี๋ยวลงไปซื้อข้างล่างแต่ถ้าใคร ใครที่ซื้อ ไอ วี อาร์ มาซื้อท็อปมาก็มี ตังอยู่นะครับเพราะเราคงไม่ได้ซื้อหมดนะครับเพราะเราขายมาตลอดนะครับ ก็ลงไปซื้อเฉลี่ย นะครับ
อืม
ท็อปลงไปแล้วก็ซื้อเฉลี่ยเข้าไปแล้วก็ ต่ำกว่าหกสิบไปก็ถือลงทุนไปนะครับ
อืม
อย่าไปซีเรียสนะครับ
มันจะลงอีกใช่ไหมพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้หมายกำหนดการตอนเช้าเนี่ยนะจะลงก่อนนะครับ ตามตามกำหนดการที่กำหนดไว้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะลงก่อนนะครับผมดูเทคนิคนะครับพรุ่งนี้ลงลงไปไหนดีนะครับ
อ่ะเอาเอาบริเวณนี้ จะลงไปไหนฮะ
พรุ่งนี้น่าจะลงไปที่ ต่ำกว่าหนึ่งสี่สองห้าเล็กน้อยนะฮะตอนเช้านะครับ แล้วก็จะวิ่งกลับขึ้นกลับขึ้นไปนะครับแล้วพรุ่งนี้อาจจะเห็นตลาดเขียวก็ได้นะ นะครับ แต่เขียวเพื่ออะไรครับ เพื่อขายนะฮะ
อืม
แท่งแดงๆขนาดนี้แล้วลงมาอย่างนี้นะครับพวกนี้น่าจะมี rebound นะฮะ
ค่ะ
น่าจะมี rebound ให้ขายนะเพราะว่าวันนี้เราลงแบบว่าไร้สาระมากนะครับอินเดียที่ว่าแย่ๆนะครับ current account ติดลบมานานๆนะครับ จี ดี พี กำลังแย่เนี่ยลบแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของเรานี่พระเอกนะวันนี้นะทราบสาเหตุไหมครับคุณม่อน
อืม
ลบ สามจุดห้า ลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ก็มันขึ้นมาแล้วก็มันต้องลง
ขนาดฟิลิปปินส์ก็ยังบวกวันนี้ก็ได้อยู่นะฮะเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมการลงทุนของเราอะวันนี้ผมว่าเดี๋ยวก็รู้ครับว่ามันเป็นงี้เพราะอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูคนขายเดี๋ยวก็รู้ว่าใครขายนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมเจ้านี้ถ้าซื้อเมื่อไหร่ก็หุ้นพีทุกทีนะครับส่วนฟิวเจอร์เราพูดถึงตัว
อืม
Z แล้วนะครับ
ค่ะ
ปิดต่ำกว่า เก้าแปดสี่จุดหนึ่ง นะครับเป็น short นะครับแต่ครั้งแรกเนี่ยเนื่องจากเป็น neckline ครั้งแรกจะไม่หลุดนะฮะไม่หลุดไม่ถึงว่าอาจจะปิดหลุดก็ได้อาจจะเด้งก่อนนะครับอาจจะเด้งขึ้นไปได้ที่ประมาณเก้าเก้าสี่แถวๆนี้พรุ่งนี้นะครับเด้งขึ้นไปเก้าเก้าสี่ก็เป็น short นะฮะ future เป็นเด้ง short แล้วครับ
เท่าไหร่คะ
เด้ง short เท่าไหร่ไม่รู้ต้องดูพรุ่งนี้สิครับ
พรุ่งนี้นะฮะ
อ่าคือมันเด้งอ่ะไหนตอนไหนมันเด้งเราก็ short นะฮะพรุ่งนี้เรากะว่าเซ็ตขึ้นสักยี่สิบจุดนะฮะยี่สิบจุดเพราะนั้น future ก็บวกสักสิบ สิบห้าจุดเพราะนั้นก็อาจจะขึ้นไปที่เก้าเก้าสี่แถวๆนี้นะฮะเด้งขึ้นไปแถวๆนั้นแล้วเราก็ short แล้วกันนะฮะวันนี้มันลงมากไปพรุ่งนี้ยังไงก็เด้ง
อืม
เนี่ยฟิวเจอร์ตรงนี้อย่า follow short นะครับรอ short พรุ่งนี้นะฮะ
อย่า follow short นะคะ
อย่า follow short นะรอ short พรุ่งนี้
อืม ค่ะ
นะครับจะ follow short ก็คือต้องเป็นครั้งที่สองนะครับใครเรียนกับผมนะครับคือต้องให้มันขึ้นไปก่อนแล้วครั้งที่สองพอมันหลุด เก้าแปดสี่จุดหนึ่ง อ่ะอันนั้นเนี่ยก็ follow short ไปนะฮะ
ค่ะ เราเรารอบสองนะคะ
อ่าใช่รอบแรกนี่ยังเป็นเด้ง short อยู่ตอนนี้ยังเป็นเด้ง short อยู่นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าแปดสี่จุดห้า นะครับตัวตัวซีรีส์
อืม
Z นะครับ
ค่ะ ซิลิซัตนะที่เห็น
ส่วนทองคำก็เป็นเด้ง short นะเด้ง short เนี่ยคราวนี้ถามว่าเท่าไหร่เนี่ยไอ้นี่ข้าพเจ้าก็ไม่เคยทราบนะครับผมบอกว่ามันเด้งได้มากสุดก็คือหนึ่งสามสี่สามนะฮะ
อืม ก็ดูราคาเอาเองก็แล้วกัน
นะครับ ใช่หนึ่งสามสี่สามแต่วันนี้ก็ได้ไปเยอะแล้วนี่ใช่ไหมได้ iPhone ไปคนละเครื่องบางคนก็ได้ iPad นะฮะสองสัญญานี่ได้
ค่ะ อืม อืม
iPad นะฮะสัญญาหนึ่งสัญญาหนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ short เนี่ยมันได้หมื่นเจ็ดนะ
ค่ะ
สัญญามันได้ iPhone นะฮะ
อืม อืม
ก็ไม่มีอะไรนะคุณม่อน
ค่ะ
นะครับหุ้นขึ้นมาแล้วมันก็ขึ้นมาแรงมันก็ลงลงไป
อืม <coughs> โทษทีค่ะ
ก็แค่นั้นนะฮะ
โอ้ยไอแขก
เราก็ รู้ว่าเราเป็นใครนะฮะถ้าเราเป็นรายเรารู้แล้วล่ะหุ้นมันต้องเล่นรอบอะนะฮะ
ๆค่ะ
มันต้องเล่นรอบอะมันมันไปขึ้นมาแล้วไปซื้อไม่ได้หรอกก็ต้องเหมือนที่เราบอกว่าลงไปก็ทยอยซื้อพอขึ้นมาก็ทยอยขายนะครับ
ค่ะ
คุณวันนี้ <laughs> พูดตรงๆนะคุณมันไม่รู้จริงๆนะ
อืมใช่
เวลามันลงผมก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะลงถึงไหนนะ
ค่ะ
มันจะรู้วันที่มัน rebound ขึ้นมา
อืม
เราถึงรู้
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เราก็ต้องบอกว่ามันลงแล้วนะ
ค่ะ คือเทรนด์มันมันลักษณะนี้มองเทรนด์นะฮะ
เราต้องพูดตามทฤษฎี
ค่ะค่ะ
exhaustion gap เนี่ยมันบอกมันเบรก
อืมค่ะค่ะได้
มันบอกว่ามันเบรกอยู่ก็ยังไม่ต้องไป follow short มันนะ แต่ถ้าใครจะขายหุ้นวันนี้เขาคิดว่าพรุ่งนี้ถ้าหุ้นขึ้นแล้วตัวเองไม่ขายก็ก็ขายมันไปเลยซ้ำลงไปเลยตรงนี้นะฮะ
อืม
เป็นยังไงมันก็ลง
อืมได้ค่ะพี่ <gasps> เออ
คือหุ้นขึ้นหุ้นลงเราอย่าไปเครียดนะ แต่ถ้าเรารู้จักว่าหุ้นขึ้นแล้วเราก็มันเพิ่งลงวันแรกนะคุณม่อนเนาะ
ค่ะ
เออขายไปคงไม่เป็นไรมั้ง
<laughs>
<laughs> ลองฝึกดูถ้าไม่กล้าทำว่าสักครึ่งหนึ่ง
เออ
short เลยตอนหลุดตอนหลุดวันนี้นะหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะนะ
ค่ะ
short ตึ้มไปเลย short gain พอร์ตไปแล้วก็มาซื้อกลับ
อืม
เราเป็นรายย่อยนะเราต้อง
อืม
ติดอาวุธเยอะๆ
นะค่อยๆกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำแล้วก็เล่นในหุ้นพื้นฐานนะครับลงมาก็อย่าไปตกใจมัน
ค่ะ
ถือเงินตอนนี้ก็ถือเงินสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะบ้าง
ถือเงินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ้อยไม่ได้ถือเพิ่งซื้อมา
อืม เพิ่งซื้อมาก็อยากถือก็ขายวันนี้มันก็ถือแล้ว
อ๋อเหรอ จี ซี ซี โซอะไรขายไหม
ก็ไม่ถึงว่าถ้าเราขายเนี่ยก็คือเราก็ถือเงินไงเราจะถือเงินไหมล่ะ
ไม่
เราถือเงินเราก็ขายเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปซื้อ จี ซี ใหม่แถวแถวหกหกสิบแปด
เหรอจีซี
หกสิบห้าเดี๋ยวมันก็ลง
ยังได้กำไรอยู่สองร้อยบาท
สองร้อยบาทก็ขายไปเถอะ ไม่มีหุ้นอะไรแบบว่านั่นหรอกหรือหรือ คือ
ค่ะ
ถ้าถ้าเราไม่ซีเรียสนะฮะเรามีเงินซื้อข้างล่างพรุ่งนี้เราก็รอ
ค่ะ
rebound ได้ใช่ไหม
อืม
แต่พรุ่งนี้ไม่จะ rebound แต่ rebound แล้วเราขายไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่า rebound ขายแล้วก็ไม่ต้องขายวันนี้เพราะนี้มันลงห้าสองจุดนะมันแบบ อย่างน้อยพรุ่งนี้มันต้องบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
นะครับทางเทคนิคนะพรุ่งนี้มันต้องเด้งเนี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เด้งทั้งยี่สิบจุดอะไรเงี้ยยี่สิบห้าจุดเป็นไปได้หมดนะ
อืม
ถ้ามันลงต่อมันยิ่งตลกใหญ่
ค่ะ
ยิ่งหมดสภาพของการเป็นตลาดหุ้นไปทุกวันเนี่ยกลายเป็นบอทเลย
ค่ะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พูด พูดได้แค่เนี้ย
เนาะคุณผู้ฟังเนาะ
พูดได้แค่เนี้ยนะฮะ
อืม
เป็นเราต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับ
อืม มันไม่มีอะไรเป๊ะเป๊ะเราต้องรู้
มันบอกอะไรเราก็บอกตามความเป็นจริงตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะเพราะนั้นทุกคนก็ต้องไปดู
เออแต่แต่แต่พี่ก็มองว่าลงมาตลอดนะในช่วงนั้นนะก็ไม่ได้มองว่ามันจะขึ้น
คือเรา เราก็มันเปิด gap เนี่ยที่มัน volume มากๆเนี่ยแล้วมันลงมาปิดเนี่ยเราก็บอกว่ามันเป็น exhaustion gap เมื่อเช้าเราก็บอกว่ายังไงมันก็มันก็หลุดนะฮะหลุดมันก็ขาย
โอเค อืม
ขายตั้งแต่กลางวันกับขายตัวนี้ไม่ต่างกันหรอกคุณม่อน
อืมอืมค่ะ
มันต่างกันไม่กี่ตังค์หรอกนะ
<coughs> ค่ะพี่
มันไม่ทำให้เราดีกว่าตอนที่ขายที่พันสี่ร้อยห้าสิบหรอกนะฮะ
อืมอืม
ว่ามันจะลงไปแค่หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดใช่ไหม
ค่ะ
มันลงอีกร้อยจุดเราเราไม่สนใจเราก็อย่าสนแต่ถ้าเราไม่สนใจเราต้องเป็นบุคคลประเภทที่มีเงินรอซื้ออยู่
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเราเราขายกันมาตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำนองนั้นนะ
อืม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 ทองก็ว่ากันไปเนาะ short อีกทีก็
ทองมันเป็นเด้งให้เรารู้ขามันเป็นเด้ง short นะฮะ
ค่ะ เด้งเนาะ
ส่วน future เนี่ยตอนนี้มันยังไม่ปิดต่ำกว่า เก้าแปดสี่จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับแต่มันหลุดลงไปแล้วล่ะอันเนี้ยมันเด้งแน่นอนมันเด้งขึ้นไปเนี่ยนะครับ อ่าตรงที่เป็น แนว short ของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันเนี่ยผมดูแบบ
ค่ะ
แถวแถวพันเนี่ยนะฮะมันเป็น short อ่ะ
อืมอืม
เพราะนั้นถ้าใครใคร ขาย short มา ใคร short มาถือ short อยู่แล้วพวกเนี้ยมันจะลงก่อนนะครับ
โอเค
พอลงก่อนมันก็ให้ปิดไม่ถึงว่าเล่นสั้นมากนะครับ พอมันลงไปก็ปิดพอมันเด้งขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะก็คือค่อยไป short ใหม่ short ตอนเย็นก็ได้เพราะพวกนี้มันอาจจะปิดตลาดจะปิดแบบ ปิดแบบบวกข้างบนเลยอ่ะเป็นแท่งเขียวเลยอ่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่า rebound ขึ้นมาแล้วลงต่อวันพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้อาจจะ rebound ขึ้นมาแล้วก็ปิดแท่งเขียวเลย นะครับอาจจะปิดที่หนึ่งสี่ห้าศูนย์อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมครับ
โอ้ย ไม่มีอะไรละ มันตกขนาดนี้
<laughs> เอารู้ว่ามันยังตกไม่หยุดแล้วกันนะครับ
โอเค
เออมันยังตกไม่หยุดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันยังตกอยู่แต่ตอนที่มันตกมันจะขึ้นก่อนพรุ่งนี้นะผมว่านี่ผมให้เทคนิคละเอียดมากแล้วนะ
เอางี้ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ใครจะทำอะไรก็ไปคิดกันเองนะครับ
ได้ เนาะ
เออไปคิดเองว่าถ้าถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้าเชื่อเราแล้วจะต้องทำตามเราเป็นนักเก็งกำไรเราจะทำยังไง
ค่ะ
เราก็ไปทำเอาละกันนะครับบอกได้แค่นี้
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ จ้า
นะครับโอเคนะครับ
จ้า พี่เจอกัน
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ ก็ต้องบอกว่าหมดสภาพ